อ่ะมาถึงแล้ววีระคาร์เซอร์วิส Mercedes Benz Vito สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยผมที่โทรมาเมื่อเช้านะ
ครับครับ
เนี่ยรถผม
Mercedes Benz Vito ครับ ดับเบิลยู หกสามแปดนะ อันนี้ยกยกมาจากไหน ยกมาจากไหนนะครับ
มาจากระยอง
อ๋อระยองได้ได้เดี๋ยว
พอดีฝนมันตกหนักที่ระยองตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็เลยช่วงที่เขาไปตอนบ่ายโมงฝนตกหนักเลยเสียเวลาไปหน่อยแล้วแก หลงด้วยไม่เคยมาที่นี่ไง
นี่อ่าคุณพี่เอารถรถเข้านี่ก็ได้ฮะเดี๋ยวจะรถยกเขาจะได้เลื่อนมา
เอา
อ่ะ ดับเบิลยู หกสามแปดนะครับ ดับเบิลยู หกสามแปดนะครับ Mercedes Benz Vito ใช่ไหมเนี่ยใช่มั้งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดินหน้าไปหน่อย เดี๋ยวเดินหน้าไปนิดนึง
เดี๋ยวรถขับได้นะ
อ๋อขับขับได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อได้ได้งั้นลงได้เลย ลงได้เลย Benz Vito ดับเบิลยู หกสามแปดนะครับเกียร์ออโต้นะ ซ่อมกันมาสองที่แล้วมั้ง วิ่งวิ่งไปหยุดวิ่งนะไม่หายไม่จบ Benz Vito นะ ดับเบิลยู หกสามแปดนะครับ ยกมาจาก อะไรนะเมื่อกี้ระยองหรือเปล่า วีระคาร์เซอร์วิสครับ เดี๋ยวรับดูแลนะรับดูแลให้นะครับ ดับเบิลยู หกสามแปดนะครับเกียร์ออโต้ฮะซ่อมกันมาสองที่แล้วนะไม่จบ ไม่หายซ่อมแล้วเสียอีกนะครับซ่อมแล้วเป็นอีก
รถนี่ยังสตาร์ทขับได้นะแต่ถ้าขับไปสักสองสามร้อยเมตรมันก็ระบบ เกียร์มันก็จะไม่ทำงาน
ก็คือจะหยุดวิ่ง
อ่านี่ผมยังขับขึ้นมานะหน้าบ้านผมเนี่ยผมขับขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวผมขับให้ดูถอยเข้าก็ได้
ได้ <laughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขับเดี๋ยวผมขับเองก็ได้
อ่าลองดูเฮียลองดู
ครับครับ
คือผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ระบบไฟฟ้าหรือเป็นที่ระบบเกียร์แต่เกียร์เนี่ยมันยันจนเอาของดีใส่ไปหมดแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรอีกครับ อ่า รถคันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าระบบสายไฟเส้นไหนมันช็อตถ้าปล่อยไว้บางทีมันล็อกครับฉะนั้นกุญแจประตูผมไม่ได้เอากุญแจ
อ๋อ ครับครับ
spare มา
ครับครับได้
งั้นกุญแจจะต้องเอาไว้ข้างนอก <laughs> ขอบคุณมาก พอดีเปิดในอินเทอร์เน็ตไงเห็น เห็น ซ่อมเกียร์เสียแล้วก็รถวิ่ง
โอ้ภาษาอะไรเนี่ย เรียกไม่ภาษาอะไรไม่รู้
เสีย ค่าซ่อมเสียไป พอเฮียเขาเฮียเขาบอกว่า
สตาร์ทได้นะแต่วิ่งได้ไม่นานนะนะ วิ่งได้ไม่นานเดี๋ยวก็หยุดวิ่งนะครับ
พอเฮีย เกียร์จบแล้วผมสบายใจเลย แต่ที่ที่ต้องกลับไปเพราะว่าผมซื้อมาจากเขาเรื่องเรื่องผมซื้อมาจาก
จริง